อ่ะมาด้วยกันสามก้อ
กี่คนคนเดียวเตียวหกขาก่อนกว่า
ตัวเจ้ากับสถาศาสนากับวัดได้จ้อยกันเร่งรัดปฏิบัติรักษามีตุเจ้าดีเป็นสีแก่ศรัทธามีศรัทธาดีเป็นสีแก่ตุเจ้าสร้างบ้านสร้างวัดบ่ฮือฮักลมจมสร้างสรรค์สังคมฮืออุดมกว่าเก่าบ่มีวัดว่าบ่มีครูบาเจ้าศรัทธาบ่ได้เข้าฟังธรรม
อันนี้เป็นห้องอย่างน่ะ แม่นละ มันมีบทบาทสำคัญ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าชื่อนางประไพสุริยมน แล้วก็ชื่อการแสดงในวงการซอว่าแสงเอ้ยป่าดำเจ้า ปัจจุบันนี้ข้าเจ้าอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบหก หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ อู้ถึงการเริ่มต้นที่ข้าเจ้าเข้ามาอยู่ในวงการซอนี้ กะ เริ่มตั้งแต่สมัยข้าเจ้า จบจากโรงเรียนประถมนะเจ้าที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน กะ โดยที่พ่อแม่เปิ้นชอบ ศิลปะการขับขานเสียงปี่เสียงซอ เมื่อก่อนข้าเจ้าจบชั้นประถม พ่อเปิ้นกับปาข้าเจ้าเนี่ยมาเรียนซอที่ พ่อจันทิพย์เรือนรักเรานะเจ้าบ้านสำหลังแต่ก่อนนี้ก็ เป็นอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า หลังจากที่ข้าเจ้าเรียนจ้อยเรียนซอที่พ่อครูจันทิพย์เรือนรักเราแล้ว จากนั้นข้าเจ้าก็ซอมาเรื่อยๆนะเจ้าจนได้เก่งแล้วก็ออกงานรับจ้าง แล้วก็สอนลูกศิษย์ลูกหา แล้วข้าเจ้าก็ยังได้ตั้งชื่อคณะของข้าเจ้าเป็นส่วนตัว ชื่อคณะของข้าเจ้าว่าคณะดาวรุ่งเจียงใหม่นะเจ้า ทีมงานซอคณะดาวรุ่งเจียงใหม่ มาจนถึงปัจจุบัน ซอมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ มีคนนิยมชมชอบ ต่อจากนั้นก็ได้มีลูกศิษย์ลูกหามาห้ามมาเฮียนกันหลายผู้หลายคนนะเจ้า แล้วต่อต่อมาข้าเจ้าก็ได้ทำศูนย์นี้ขึ้นมา ถือว่าเป็นการ สอนจ้อยสอนซอคือทุกๆคนที่มีความสนใจในด้านศิลปะเสียงปี่เสียงซอ ในด้านขับขานนะเจ้า และปัจจุบันนี้ ข้าเจ้า ก็ยังยินดีที่จะถ่ายทอดวิชาที่ข้าเจ้าได้ทำได้เรียนมา คือน้องๆหรือท่านที่สนใจ ต่อต่อไป จ้า ถ้าหากมีท่านใดนะเจ้าที่ยังฮักชอบในด้านศิลปะการขับขานจ้อยซอพื้นเมืองนี้ โอกาสต่อไป ข้าเจ้าก็ขอเชิญเนอร์ มาที่ศูนย์นี้ข้าเจ้ายินดีที่จะถ่ายทอดชื่อนะเจ้าข้าเจ้าก็ได้มีผลงานหลายๆอย่าง ที่พ่อแม่พี่น้องได้หันและก็ได้ชมอยู่ในขณะนี้นะเจ้าก็เป็นรับประกันว่า ข้าเจ้าเนี่ยได้ทำจริงสอนจริงซอจริงนะเจ้าถึงได้มีคุณงามความดีมานักตะอีกและ จะพยายามทำดีและจะถ่ายทอด จะส่งเสริมศิลปะการขับขานซอพื้นเมืองนี้ต่อไป จนกว่า <laughs> จนกว่าอย่างดีฮะ <laughs> เจ้าจนกว่าสังขารจะสู้ได้เนาะเจ้าข้าเจ้าขอกราบขอบพระคุณนักๆนะเจ้า
เปิ้นว่าปล่อยผีปล่อยสางยมขบาลเฝ้าหม้อนาหกจะฮือหมู่ดวง วิญญาณ ไปหมู่เขาไปตก เปิ้นจักเปิดหม้อนาหกคือมาป้อมของกินของตา
อ๋ออ่ะคือมาพอเนอะ พอกินควตาน